หมดแล้ว นี่เป็นไงบ้างล่ะครับ สวัสดีครับ อยู่กับเราในช่อง FAMILY SRITHAPTHAI ครับผม วันนี้มาเกี่ยวข้าวน้ำท่วมครับ ไม่รู้จะได้เยอะแค่ไหนครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับผม จะเอาไปตากที่หมู่บ้านช้างเลยนะฮะ ตอนนี้ รถเกี่ยวก็นำข้าวขึ้นมาแล้วครับ ตอนนี้รถบรรทุกกำลังจะมานะครับ เราจะนำข้าวเปลือกไปตากที่หมู่บ้านช้างนะครับผม ปีนี้นะครับ เกี่ยวข้าวน้ำท่วม ได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผม แต่ก็พอได้ข้าวกินนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูข้าวกันนะครับ ว่าได้เยอะแค่ไหนครับ ข้าวก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าน้ำท่วมนะครับ ปีนี้ เดี๋ยวเรามาลุ้นครับว่าข้าวจะได้เยอะแค่ไหนนะฮะ นี่ครับนาของเราอยู่ติดน้ำมูลนะครับผม โอ้ข้าวเปลือกเม็ดดำปีเลยครับ ข้าวโดนน้ำท่วม พอได้กินก็เอาเถอะเนาะครับเนาะ FC พ่อแม่แม่ FC มาเยี่ยมที่บ้านช้าง SRITHAPTHAI ก็พอมีข้าวหุงให้กินอยู่นะครับ <laughs> มากันได้นะครับผม สุดยอดมากเลยครับ ครับผม มาเกี่ยวข้าวนะครับ วันนี้มาเกี่ยวข้าวครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จะนำข้าวเปลือกไปตากที่ หมู่บ้านช้างเลยนะครับผม ว่าจะไปตากที่โรงพยาบาลช้างนะครับผม เดี๋ยวจะให้สุพรรณษามาช่วยตากข้าวด้วย <laughs> โอ้รู้สึกว่าจะหมดแล้วฮะหมดแล้วหมดแล้ว ข้าวหมดแล้ว ได้แค่นี้แหละครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับ ข้าวเปลือก มา โต ไอหมู่บ้านช้างเลย สอตะกลางนะ เบรถโม่น้ำโต เบรถโม่น้ำโต คุยกับโชเฟอร์แล้วฮะตอนนี้ โอ้ ได้พอได้กินอยู่ครับผม เกี่ยวยังไม่หมดนะฮะนี่ เราจะนำข้าวไปแล้วครับ ไปตาก ขอตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาข้าวไปตากก่อนครับไปกันเลยครับ Let's go ข้าวมาถึงแล้วครับ ตอนนี้เราจะเอาข้าวเปลือกมาตากที่ โรงพยาบาลช้างนะครับผม เรามาดูผลผลิตข้าว น้ำท่วมปีนี้ครับหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับผม ตอนนี้ รถบรรทุกกำลังจะ ดำนะครับข้าวเปลือก นะครับผม ดำข้าวเปลือกนะครับ ย้ายข้าวนะครับ ดำลงแล้วครับ ข้าวน้ำท่วม หอมข้าวครับผม หอมข้าวเปลือกมากเลยนะครับ โอ้ย้ายให้เลยนะครับผม มาแล้วครับข้าวเปลือกของเรา หมดแล้ว นี่เป็นไงบ้างล่ะครับ ขนาดโดนน้ำท่วมนะครับนี่ ข้าวเปียกน้ำ เปียกน้ำเหรอ
ใช่ค่ะข้าวน้ำท่วม
มันกินได้ไหมนี่
อันนี้ส่วนที่เหลือพอกินได้อยู่ค่ะ
<laughs> มันกินได้ไหมน้ำโดนเปียกน้ำอย่างเงี้ย เราจะทำการตากนะครับผม แซวแม่บ้านเล่นนะครับ โอ้ FC มาช่วยตากข้าวหน่อยครับผม เรียบร้อยแล้วครับ ปีนี้ ได้แค่นี้เลยครับผม ย้ายข้าวกันครับ
ค่าเดินทาง
เอาเถอะแค่นี้ก็เอา
ค่าเดินทางยังเหลืออีกนะคะยังเหลืออีก2 นาอันนั้นน้ำเยอะค่ะเกี่ยวยังไม่ได้
เกี่ยวยังไม่ได้นะครับผม กี่ไร่เนาะนาเรา
7 ไร่ค่ะ
7 ไร่นะครับผม โอ้สุดยอดครับ สู้ๆครับ ดูข้าวเปลือกครับผม ขนาดโดนน้ำท่วมนะครับนี่
อันนี้
ก็ยังอยู่รอดชีวิตให้ พวกเราได้มีข้าวกินกันครับ มาแล้วแม่บ้านก็จัดเลยจัดคนเดียวเลยเด้อ โอ้อะไร
สบายสบาย
เดี๋ยวไปทำกับข้าวรอ
จริงบอ
เอาไหม
แอบดีใจเลยนะคะนี่คุณพ่อว่าจะไปทำกับข้าวให้กิน แอบดีใจเลย
เดี๋ยว คุณพ่อไปเอาสุพรรษามาช่วยก่อนเนาะ ไม่เอาสุพรรษามาช่วยก่อนมาช่วยป่วน มาช่วยเคลียร์ข้าวอ่ะ
โอ้มากินข้าว มากินข้าวแม่แล้ว
<laughs> โอ้อาชีพเก่าครับคุณแม่ ทำทุกปีไหมนี่
ปีค่ะ
นี่แหละครับข้าวน้ำท่วมก็ยังพอได้ เหลือให้ได้ หุงอยู่ครับผม
ยังเหลืออีก2 นานะคะ
ลงไม่ได้
ไม่ได้น้ำเยอะ
แค่นี้ก่อนก็เอาไป เดี๋ยว FC มาเที่ยวก็พอมีข้าวหุงให้กินอยู่เนาะ ครับ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผม วันนี้ตากข้าวครับ ครับ ขอกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวทำงานก่อนนะครับผม ยังไงก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับผม กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ในช่อง Family SRITHAPTHAI ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ